หากคุณทำหรือคิดสิ่งเหล่านี้ได้ใน 30 วัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแทบจำไม่ได้ ข้อ 1 เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์กังวล สิ่งเหล่านี้ทำให้เราถูกฉุดรั้งในชีวิตมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น vibration ต่ำ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานต่ำ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอารมณ์ต่ำ ทั้งหมดนี้ทำให้คุณไม่สามารถ manifest อะไรได้เลย ข้อ 2 อย่าโทษตัวเอง อย่าตัดพ้อตัวเอง อย่าต่อว่าตัวเองอีกต่อไป เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป อย่ารื้อฟื้นขึ้นมา เข้าใจว่าคุณเคยทำผิดพลาดอะไรมาก็มากมาย แต่มันก็เป็นบทเรียนที่ดีทำให้คุณได้เตือนสติตัวเอง ไม่ทำพลาดอีกครั้งไม่ดีหรอครับ ข้อ 3 สุขภาพคือสิ่งสำคัญและเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าที่สูงที่สุด หลายคนทำงานหนักจนเกินไป จนไม่มีเวลาเลือกอาหารที่รับประทาน กินอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆ น้ำดื่มอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆ แม้แต่การนอนนอนตอนไหนก็ได้ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณนอนให้ได้วันละ 7-8 ชั่วโมง รับประทานอาหารที่คุณเลือกจัดสรรได้ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆ หรือแม้แต่เครื่องดื่ม คุณจะอายุยืนมากขึ้น ข้อ 4 โฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ เพราะหลายครั้งเราเสียเวลาไปควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราเสียพลังงาน เราเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และที่สำคัญเราก็มีอารมณ์ผิดหวังและเฟลด้วยเวลาที่ทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ คนที่ได้ดั่งใจมากที่สุดก็คือตัวของเรา ข้อ 5 ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 2 ลิตรต่อวัน เพราะว่าจะทำให้คุณร่างกายสดชื่น และที่สำคัญเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องไม่เย็น พยายามหลีกเลี่ยง ชากาแฟและแอลกอฮอล์ ดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดครับต่อร่างกาย ข้อ 6 เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยน หากวันนี้คุณยังไปไม่ถึงเป้าหมาย อย่าเพิ่งกังวลใจ อย่าเพิ่งลดเป้าหมาย แต่ให้คุณยืดหยุ่นกับวิธีการ วิธีคิด จงปรับใช้แผนที่ไม่ตายตัว คุณจะมีแผน 1 แผน 2 แผน 3 บ้าง เพราะบางคนพอเวลาที่ยังไม่ถึงเป้าหมาย ก็ลดขนาดของเป้าหมาย ทำให้สุดท้ายคุณก็ไม่ได้พอใจเวลาที่ไปถึงเป้าหมายที่เล็กน้อยนั้น ข้อ 7 ในแต่ละวันลองใช้เวลาอย่างน้อย 10-15 นาทีพักผ่อนสายตาบ้าง หรือว่าหยุดเล่นโซเชียลมีเดีย หยุดไถฟีดข่าว ลองให้สมองคุณได้พักผ่อนจริงๆบ้าง หลายคนบอกว่าช่วงเวลาพักผ่อนฉันคือการไถโซเชียลมีเดีย แต่จริงๆแล้วอวัยวะของเราทำงานอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราใช้มันมันก็ทำงานครับ เพราะฉะนั้นลองงีบหลับหรือว่าลดการใช้โทรศัพท์ลงบ้าง ข้อ 8 ลดอาหารจำพวก แป้ง น้ำตาล และโซเดียมให้มากขึ้น ยิ่งคุณสามารถลด 3 สิ่งนี้ได้ ร่างกายคุณจะลดการอักเสบลงมาก แถมยังสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยครับ ข้อ 9 สิ่งที่ยากที่สุดมันไม่ใช่การหาเงินหรือว่าสร้างความสำเร็จ แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราควบคุมตัวเองด้วยการมีสติให้ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ รับผิดชอบกับการควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ และคุณจะสามารถควบคุมโชคชะตาได้ แม้ว่าวันนี้เป้าหมายคุณยังไม่เห็นผลลัพธ์ก็ตาม แต่ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณไปถึงก่อนหรือว่าไปถึงช้ากว่าใคร แต่มันวัดกันที่คุณจะสามารถทำงานตอนที่คุณไม่มีอารมณ์ชอบมันได้ไหม คนส่วนใหญ่มักจะมีอารมณ์ก่อนค่อยทำงาน แต่คุณจะสามารถทำงานได้และใช้ชีวิตได้ แม้คุณจะไม่มีอารมณ์ก็ตาม เพราะฉะนั้นอารมณ์หรือว่าพลังงานต่างๆ หรือสิ่งรบกวน ไม่ใช่ตัววัดผลว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ คนสำเร็จรู้ว่าต้องทำและควรทำ ข้อ 10 ความล้มเหลวไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อมาทำลายคุณ แต่มาทำให้คุณได้ลองพยายามอีกครั้ง และทำให้คุณเปลี่ยนรูปแบบ เคยเป็นไหมครับที่คุณมีความผิดพลาดล้มเหลวแล้วคุณก็ดราม่าเสียใจอยู่อย่างนั้น แบบนี้เขาเรียกว่าเสียเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคนสำเร็จเขาก็เจอความล้มเหลวเหมือนกัน แต่เขามองว่ามันเป็นบทเรียนและเป็นบันไดก้าวขึ้นไปสู่ระดับถัดไป ข้อ 11 เต็มใจเปิดรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแง่ของเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตาม เพราะทุกอย่างเนี่ยมันย่อมเปลี่ยนแปลงไป แต่จงเชื่ออยู่เสมอว่าทุกการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เราเก่งขึ้น รวยขึ้น และดีมากขึ้น คนส่วนใหญ่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพวกเขาคุ้นชินกับการอยู่ที่เดิม พอใจใน comfort zone แต่คุณจะต้องกล้าก้าวข้ามออกจาก comfort zone หรือว่าพื้นที่ความสบายของคุณ ยิ่งคุณสามารถท้าทายตัวเองไปยังจุดใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคย คุณจะเก่งมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะรวยมากขึ้น ข้อ 12 หลายคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าการเรียนรู้คือพลัง จริงๆแล้วความรู้ไม่ใช่พลังครับ แต่การนำความรู้ไปใช้ต่างหากมันคือพลัง เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายเลยว่าอ่านหนังสืออย่างน้อยเดือนละ 1 เล่ม หรือว่าฟังพอดแคสต์ทุกวัน และบอกกับตัวเองว่าอย่างน้อย 1% ที่ฉันได้ฟังหรือว่าอ่าน ฉันจะนำมันไปใช้ในชีวิตของฉัน ข้อ 13 การมีสติคือสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณสร้างทางเลือกในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องฝึกสติ สมดุลอารมณ์ เราสามารถฝึกได้หลายแบบครับ เช่น ทำโยคะหรือว่านั่งสมาธิ ข้อ 14 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแรง เคยเป็นไหมครับที่เป้าหมายใหญ่แต่ว่าร่างกายไม่แข็งแรง สุดท้ายคุณหงุดหงิด คุณอารมณ์เสีย คุณเฟล คุณสภาวะต่ำ มันก็ไม่สามารถมีกระจิตกระใจไปลงมือทำได้เลยครับ ข้อ 15 อย่าโทษตัวเอง อย่าตัดพ้อ อย่าแก้ตัว อย่ามีข้ออ้าง และก็หยุดบ่นด้วย ถ้าคุณสามารถหยุดทั้งหมดนี้ได้ ไวเบรชั่นคุณจะเปลี่ยนไป วิธีคิดคุณจะเปลี่ยนไป คุณเคยเป็นไหมครับที่มัวแต่นั่งบ่น มัวแต่มีข้ออ้าง มัวแต่มีข้อแก้ตัว แล้วก็เอาแต่ด่าทอ นั่นแหละครับทำให้คุณไวเบรชั่นต่ำ ไม่ว่าใครก็ตามอาจจะเป็นคนที่ไม่ดี หรือว่าทำให้คุณหงุดหงิดไม่พอใจ แต่สุดท้ายแล้วหน้าที่ของคุณสำคัญที่สุดนะครับ คือรักษาพลังงาน รักษาสภาวะอารมณ์ของคุณ เพราะว่าถ้าอารมณ์ดีก็จะดึงดูดเงิน หรือว่าสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอารมณ์และไวเบรชั่นของเรา ข้อ 16 จงใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เมื่อวานและวันพรุ่งนี้ หลายครั้งครับที่เรามักจะเอาความกังวลในอดีต หรือว่าความกังวลกับเรื่องของอนาคต มาใช้ชีวิตณตอนนี้ บางอย่างยังไม่เกิดขึ้น เราก็คิดมากไปซะแล้ว แล้วก็คิดวนอยู่แบบนั้น ถึงกับเอาไปฝันเลยนะครับสำหรับบางคน และบางคนก็กังวลกับความผิดพลาดในอดีต จนทำให้เราเนี่ยกักครับ ไม่ว่าจะเป็นกักในการทำงาน กักในความรัก กักในการใช้ชีวิต สุดท้ายเนี่ยพอเวลาเราใช้ชีวิตแบบครึ่งๆกลางๆมันไม่สามารถสำเร็จได้เลยครับ ข้อ 17 ฝึกให้ตัวเองผ่อนคลายร่างกายและจิตใจบ้าง เพราะบางครั้งความเครียดและความกังวลต่างๆทำให้คุณไม่เป็นอันกินอันนอนทำให้คุณไม่สงบสุขทำให้คุณไม่สามารถใช้ชีวิตณปัจจุบันได้ และเวลาที่เราเนี่ยติดขัดแบบนี้ถามเลยครับว่า vibration จะดึงดูดอะไรได้คำตอบก็คือไม่ได้ สิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงเลือกการปล่อยวางและมีความสุข นั่นคือสิ่งที่คุณต้องฝึกทำข้อ 18 คนส่วนใหญ่ทำให้ได้รับผลกระทบจากการพูด คิด หรือว่าทำอะไรบางอย่าง เพราะคนเหล่านี้มีปฏิกิริยาตอบสนองที่เร็วจะเกินไปต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น เช่น มีอะไรบางอย่างที่ไม่พอใจ สุดท้ายก็โวยวายด่าอย่างเดียว แทนที่คุณจะคิดช้าลงสักหน่อย ถามคำถามตัวเองว่า ถ้าฉันทำแบบนี้มันมีประโยชน์ไหม และถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ อะไรคือสิ่งที่ฉันได้ อะไรคือสิ่งที่ฉันเสีย ให้คุณชั่งน้ำหนักครับว่าคุณจะสูญเสียอะไร และคุณจะได้ประโยชน์อะไรจากการทำบางอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณคิดช้าลง คุณกำลังมีทางเลือก ข้อ 19 ฝึกให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้อื่น ไม่ว่าใครก็ตามที่เขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะเป็นในแง่จิตใจ อารมณ์ ความไม่พอใจต่างๆ ฝึกให้อภัย ไม่ใช่เพราะว่าคุณให้อภัยพวกเขา แต่เป็นเพราะว่าคุณต้องการก้าวข้ามผ่านตัวตนเดิม ที่อาจจะเป็นตัวตนที่ยึดติดกับอารมณ์เชิงลบ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะให้อภัยทุกคนและตัวเอง ก้าวข้ามผ่านอารมณ์นั้น ก้าวข้ามผ่านความคิดนั้น ก้าวข้ามผ่านความเชื่อที่จำกัดตัวคุณ และคอยดูครับว่าคุณจะ manifest อะไรได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเงิน สุขภาพ ความรัก โอกาสต่างๆ ลองดูครับ ข้อ 20 ฝึกวุฒิภาวะให้กับตัวคุณเองให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผู้ใหญ่ไม่ได้วัดกันที่อายุ แต่ดูกันที่วุฒิภาวะครับ นั่นก็คือฝึกรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าอะไรก็ตามจะดีหรือว่าไม่ดี ไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเองด้วย แต่รับผิดชอบ เรียนรู้และลงมือทำ ที่สำคัญคนที่เป็นความคิดแบบผู้ใหญ่นะครับ เขาจะมีการเคารพความเห็นต่าง คือบางคนเนี่ยเอาตัวเองเป็นจักรวาลศูนย์รวมครับ ถ้าคนนี้เนี่ยย้อนแย้ง เฮ้ยไม่ใช่ เธอไม่ใช่ผู้เดียวกับฉัน หรือบางคนเนี่ยมีความเห็นที่ต่างออกไป คุณก็ไม่พอใจมีอคติ แบบนี้ไม่ได้ครับ คุณจะต้องเคารพความเห็นต่าง แล้วก็เรียนรู้ดูซิว่ามีอะไรที่คุณยังไม่รู้อีก หรือว่าต้องปรับปรุง และคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาจะควบคุมอารมณ์เป็นครับ ไม่ใช่ให้อารมณ์มาอยู่ในเหตุผล บางคนเนี่ยตอบสนองทุกสิ่งทุกอย่างตามอารมณ์ แต่บางคนคิดก่อนค่อยตอบสนอง 21 ก่อนที่คุณจะพูดหรือว่าทำอะไรบางอย่าง คิดให้รอบคอบ คิดก่อนจะแสดงออก การคิดก่อนจะตอบสนองเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณควบคุมชีวิตคุณและผลลัพธ์ที่คุณต้องการ หลายคนไม่ยั้งคิดในการคิด พูดหรือว่าทำอะไร จนเกิดผลกระทบที่มันไม่ดีไม่ work 22 รักตัวเองให้เป็น กล้าตัดคน toxic ออกจากชีวิต กล้าตัดเรื่องที่ไม่เป็นใจ กล้าตัดสิ่งที่เป็นข้อจำกัดออกจากชีวิต กล้าตัดข้ออ้างออกจากชีวิต และรู้จักที่จะปฏิเสธใครซะบ้าง บางคนมัวแต่เกรงใจคนอื่น เป็นคนดีอยู่นั่นแหละจนทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ต่ำ มีสภาวะต่ำ รู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบ และสุดท้ายเนี่ยเราก็โทษตัวเอง เราก็ไม่ชอบตัวเองเท่าไหร่ และบางครั้งการรักตัวเองอาจจะหมายถึงการที่คุณใจดีกับตัวเอง เช่น นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดี พูดให้ดีกับตัวเอง คือบางคนเนี่ยพูดไม่ดีกับตัวเอง เช่น เฮ้ย ฉันเนี่ยมันโง่จังเลย ฉันเนี่ยมันไม่เก่งจังเลย แบบเนี้ยคุณกำลังตัดพ้อและดูถูกตัวเอง การรักตัวเองเนี่ยเลือกใช้คำพูด การกระทำ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกื้อกูลให้เรารู้สึกดี มีความสุข นั่นเรียกว่าการรักตัวเอง 23 ไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น ไม่นินทาให้ร้ายใคร ไม่ตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ใคร อยู่ให้ไกลจากพวกขี้นินทา พวกคิดลบ 24 รู้จักให้เกียรติผู้อื่น นอบน้อมถ่อมตน คุณจะกลายเป็นคนที่เป็นที่รักเลยทีเดียว 25 รู้จักคำว่ากตัญญูสำนึกรู้คุณ ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว หรือว่าใครก็ตามที่เขาทำดีกับเรา รู้จักสำนึกรู้คุณ การที่คุณพูดคำว่าขอบคุณ คุณจะได้รับทุกอย่างมากขึ้น แต่เวลาที่คุณเนี่ยไม่สนใจเลยว่าใครทำอะไรเพื่อคุณ หรือใครเนี่ยเขาดีกับคุณ คุณแบบมองผ่านไปเลย คุณเฉยไปเลย นั่นแหละครับ คุณจะไม่ได้สิ่งนั้นอีก 26 พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อิสระไม่แคร์ใครอื่น พึ่งพาตัวเองได้ ให้เวลาตัวเองได้ใช้ชีวิต จดจ่อกับสิ่งที่ทำ ปรับตัวให้ดี รู้จักปฏิเสธ คงความเป็นตัวเองเสมอ หาความสนุกได้จากทุกสิ่ง ทั้งหมดนี้คือรูปแบบของคนที่กำลังจะมีความสุข 27 เลิกใช้คนอื่นมายืนยันการมีตัวตนของคุณ โดยพยายามคิดว่าใครจะคิดยังไงกับฉันตลอดเวลา เลิกฟังเสียงคนอื่นบ้าง เพราะตัวคุณคือคนเดียวที่จะไม่ทิ้งคุณไปตราบชั่วชีวิต จงฝึกฟังเสียงในหัวตัวเอง จงฝึกยืนยันว่าตัวฉันเป็นคนเก่ง ตัวฉันเป็นคนมีค่า หลายครั้งครับ เรามักจะใช้ชีวิตให้คนอื่นชื่นชอบ เช่นกดไลค์กดเม้นกดแชร์ สิ่งนี้คุณเจอเยอะครับในโซเชียลมีเดีย ต้องลงรูปแบบนี้ ต้องทำตัวแบบนั้น ต้องไปโรงแรมแบบนี้ เขาจะได้ชื่นชอบเรา กดไลค์เรา ทุกสิ่งทุกอย่าง เรามักจะแสวงหาการยอมรับมากเกินไป จนสุดท้ายเราลืมกลับมาทบทวนและดูว่า เราเป็นคนที่เก่งมากแค่ไหน มีค่าแค่ไหน คนที่ต้องยอมรับตัวเองมากที่สุดก็คือตัวคุณไม่ใช่ใคร 28 การสร้าง connection คือการเพิ่มโอกาสให้ชีวิตไปถึงฝันได้อย่างง่ายดายและเร็วขึ้น นี่คือเคล็ดลับของเศรษฐี คุณอาจจะสามารถที่จะไปเจอ connection ต่างๆ ได้นะครับ ในงานสัมมนาคอร์สออนไลน์หรือว่าสโมสรต่างๆ ก็สามารถทำให้คุณพบเจอคนที่คุณอาจจะไม่คิดว่าจะได้เจอด้วยซ้ำ เช่น นักธุรกิจที่มีพอร์ตหุ้นพันล้าน หรืออาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจหลักสิบล้าน คุณสามารถไปเจอคนพวกนี้ได้ตามงานต่างๆ ครับ 29 อย่าพยายามเลียนแบบคนสำเร็จให้มากมาย เพราะสิ่งสำคัญคือความแตกต่างที่คุณมี คุณเองเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครครับในจักรวาลและโลกใบนี้ จงขายความแตกต่างคุณกับสินค้าและบริการ ขายตัวคุณก่อนขายสิ่งอื่น อะไรก็ตามที่มันเป็นตัวคุณ character คุณ นั่นคือจุดขายจุดต่าง เรารู้ถึงวิธีที่คนสำเร็จเขาคิดได้ทำได้ แต่สุดท้ายเราก็ต้องมีจุดแตกต่างที่เราเป็นตัวเราเช่นเดียวกัน 30 ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะรักเราและชอบเราครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าทำแบบนี้แล้วทุกคนเนี่ยจะชอบหมดเลย ถ้าเราเก่งเราสำเร็จเรารวยก็ใช่ว่าทุกคนจะชอบเรา ตอนที่เราจนก็ไม่ได้มีคนชอบเราเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเลือกคำว่าร่ำรวยจะดีกว่าไหมครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้กับทุกคนคือ อย่าแคร์คนอื่นมากกว่าตัวคุณเอง ใครเห็นว่าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์มากมายครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ